ถามถามในมุมมองของท่านสวค่ะว่าเอาละเรื่องเราเรายกตัวอย่างจากเทศกาลลอยกระทงนะคะที่มีการพยายามจะจัดงานกันแบบอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็
อืม
พัฒนามากขึ้นทุกๆปีเนี่ยนะคะแต่ในแง่ของการจะผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์เพื่อหวังที่จะให้เป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์สร้างรายได้เข้าให้เข้าประเทศเนี่ยคิดว่าตรงนี้เพียงพอไหมหรือควรจะต้องเติมเพิ่มอะไรเข้าไปอีกคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะก็เทศกาลมันก็จะมีเป็นประเพณีประเพณีไปใช่ไหม
ค่ะ
ในเทศกาลเรื่องนี้ถึงหน้านี้เนี่ยมันมีอะไรที่จะเพิ่มเติมแน่นอนถ้าพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจก็คำนึงถึงเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์
ค่ะ
ก็คือเอาทุนทางวัฒนธรรมที่มีอยู่เนี่ยมาทำเป็นสินค้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์อันนั้นแล้วก็ใส่แบรนด์เข้าไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็คิดในเรื่องของศิลปินที่จะครีเอทีฟบวกเข้าไปตรงนี้
อืม ค่ะ
แน่นอนมันก็จะเพิ่มรายได้ด้วยและแน่นอนมันก็เกี่ยวกับเรื่องเทศกาลท่องเที่ยวด้วยต่อไปการท่องเที่ยวพอมาหน้าเทศกาลเอาเขารู้นี่ว่าช่วงนี้เป็นเทศกาลลอยกระทงนะถ้าเราเวอร์ไวเว็บไปทั่วเนี่ย
อ๋อ
ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาชอบประเพณีอันนี้เนี่ย
ค่ะ
เขาอยากจะมาเขาก็อาจจะจัดทัวร์หรือจัดทริปที่ที่เขามาเนี่ยมาตรงตรงนี้ใช่
อืม ตรงกับช่วงนี้พอดีอา
ก็ได้มาร่วมสนุกด้วย
ค่ะ
ถ้าพูดถึงอันนี้ดิฉันต้องมองไปพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งเทศกาลก็คือเรื่องวันสงกรานต์
คือสงกรานต์ในระดับโลกไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
ตอนนี้ยูเนสโกยังคือเขาก็เสนอไปแล้วนะคะ
ค่ะแต่ความแต่ความโด่งดังเนี่ย
ก็คิด แต่ความโด่งดังตรงนี้ซึ่งเราได้พัฒนาเราทำกันมาจนโดยประชาชนชุมชน
เออ ค่ะ
ภาครัฐก็ดี
ค่ะ
ภาคประชาชนแล้วก็ภาคเอกชนก็ดีภาครัฐภาคเอกชนประชาชนเนี่ยได้ร่วมไม้ร่วมมือกันจนทำให้ประเพณีนี้ดังไปแล้ว
อืม ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้ายูเนสโกได้ประกาศเรื่องนี้ด้วยนะคะเหมือนอย่างที่เราเสนอโขนโนราอะไรเงี้ยนวดไทยอะไรเงี้ย
อา นวดไทยด้วยค่ะ
มันก็จะทำให้ World Wide Web ไปยิ่งขึ้นดิฉันก็คิดว่าการประชุมยูเนสโกครั้งนี้เนี่ยซึ่งเขาจะประชุมที่บอตสวา
ค่ะ
นะคะบอตสวานาเนี่ยค่ะเขาคิดว่าถ้าเผื่อได้มีการประกาศตรงนี้ซึ่งเขาเสนอไปแล้วนะคะ
ค่ะ อา ค่ะ
ถ้าได้ประกาศตรงนี้ของยูเนสโกเนี่ยก็จะ ประชาชนไทยก็คงได้เฮกันอีกนะคะเหมือนเราได้รับข่าวดีจากสีเทพมา
ค่ะ เออค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย ก็ดิฉันคิดว่า เขาจะประชุมกันประมาณเดือนธันวาเนี้ยนะคะ
ค่ะซึ่งถ้ามีการประกาศก็จะช่วงต้นๆ
คิดอืม ก็จะช่วงต้นต้นธันวาเนี้ยซึ่งดิฉันก็ยังไม่แน่นอนนะแต่ก็ ลุ้นระทึกอยากฟังข่าวดีตรงนี้
อื ม ค่ะ
ดิฉันก็หวังว่าคนไทยทุกคนก็คงถ้าได้รับข่าวดีนี้ก็คงจะปลื้มปิตินะคะเพราะว่าสงกรานต์เหล่านั้นเนี่ย
ค่ะ
เกิดจากประชาชนพื้นถิ่น นะคะ ภาครัฐด้วยนะคะ และชุมชนภาคเอกชนเนี่ย
อืม
เราช่วยกันดำเนินงานต่อเนื่องกันมานานตรงนี้
ค่ะ
ตรงนี้จะเห็นได้ว่าอย่างสงกรานต์ทีนี้ถนนข้าวสารหรือที่อื่นๆอะไรตรงนี้
เชียงใหม่อย่างเงี้ยนะคะอ๋อค่ะค่ะ
เชียงใหม่มีทุกที่เลยใช่ไหมคะตรงนี้
ค่ะ
เนี่ยนี่
ซึ่งอย่าง อย่างลอยกระทงนี่ก็กระทรวงวัฒนธรรมก็เตรียม เตรียมที่จะเสนอ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอย่างกรณีสงกรานต์เนี่ย รอใช่ไหมคะ
เสนอไปแล้วรอเนี่ย
รอว่ารอข่าวดี
ถ้าคิดว่าครั้งนี้ต้นธันวาเนี่ย
ค่ะ
ถ้ามีข่าวดีตรงนี้เราก็ประชาชนคนไทยก็คงได้เฮกันเหมือนตอนสีเทพนะคะ
มีความสุขกันใช่ใช่
โอ้สีเทพนี่ดิฉันปลื้ม
ค่ะ
ปลื้มปิติกับชาวบ้านชุมชนแถวนั้นมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเขามีความรู้สึกภาคภูมิใจในที่เมืองมรดกเป็นเมืองมรดกโลกและอยู่ในพื้นที่พื้นถิ่นของเขาชาวเพชรบูรณ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ฉันก็หวังว่าเนี่ยถ้าเทศกาลอันนี้นะคะสงกรานต์เนี่ยก็คิดว่าเดี๋ยวเดือน
ค่ะ ธันวา
ธันวานะคะคิดว่าได้ฟังข่าวดีอันนี้ที่ฉันก็ไม่รับปากไม่ได้แต่ใจยืนยันว่าไม่น่าพลาด
ค่ะ เออ ไม่น่าพลาดใช่ไหมคะ
นะคะอันนี้ก็ต้องถามผู้ที่มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องคือกระทรวงวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ
ค่ะ